Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ใครจะซื้อมาเลยแมนยูตั้งราคาขายสกอตแม็กโทมิเน่50 ล้านปอนด์สื่อดังจากประเทศอังกฤษได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปักป้ายราคาขายสกอตแม็กโทมิเน่เอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์หากมีทีมต้องการซื้อในช่วงซัมเมอร์นี้สกอตแม็กโทมิเน่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์มีข่าวเรื่องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังไม่ค่อยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงสักเท่าไหร่นักนะครับในยุคของเอริกเทนฮากกองกลางวัย 26 ปีกลายเป็นตัวเลือกลำดับที่ 4 ในแผงมิดฟิลด์ของทัพปีศาจแดง ต่อจากคาเซมิโร่ คริสเตียน อีริกเซนและเฟสล่าสุดเดลี่สตาร์สื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตั้งราคาขายส